สวัสดีค่ะทุกคน มาถ่ายดอกคูณอีกแล้วจ้าทุกคน คลิปที่แล้วที่เอ็มมาถ่ายดอกยังไม่เยอะนะคะ รอบนี้ดอกเยอะแล้วค่ะทุกคน ออกดอกได้สวยมากค่ะทุกคนดอกคูณ หน้าร้อนเนาะ มีนาเมษา ต้นเดือนกุมภาเมษาพรุ่งนี้อากาศดอกคูณก็จะสวยๆนะคะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ทุกคนมีเสียงนกเสียงอะไรร้องด้วยธรรมชาติสุดๆลมดีมากค่ะทุกคน สวยมากค่ะ ลมพัดปลิวสวัยสวยมากเหลืองอร่ามเลยค่ะ รอบนี้ออกเยอะค่ะ รอบที่แล้วเอ็มมายังไม่ยังไม่ถึงขนาดนี้ค่ะ แต่ก็ถามว่าน้อยกว่าปีที่แล้วไม่น้อยกว่าค่ะ ปีที่แล้วมีหลายต้นมากเลยค่ะ อันนี้เลยนะคะ ทุกคน ท้องฟ้าก็แจ่มใสค่ะ ทุกคนค่ะ เนาะท้องฟ้าแจ่มใสมาก แต่อากาศร้อนสุดๆเลยนะคะ ทุกคนอากาศร้อนมาก ดอกทองอะไรก็จะออกดอกสวยๆค่ะ มีอยู่สามสี่ต้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเอ็มพามาดูต้นนี้ทุกคนต้นนี้ก็ออกดอก นั่นมาก อันนี้คือ เหมือนกันไหมทองอุไรเหมือนกันไหมหรือไม่ใช่ เอ็มไม่แน่ใจมันเป็นฝักอะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทองอุไรอันนี้ อันนี้คือไม่ใช่ทองอุไร เขาเรียกฝักอะไรแล้วนะทุกคน เป็นยาระบายได้อะค่ะ ทุกคนออกฝักเยอะมาก ใช่ไหมไม่ใช่ทองอุไรใช่ไหมทุกคน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดอุ้ยไม่ใช่ทองอุไรหน้านี้ หน้านี้มัน ดอกคูณดอกคูณ แต่ไม่แน่ใจว่านี่ฝักมันหรือเปล่า แต่เอ๊ะทำไมต้นนี้ไม่มีดอก ไม่ใช่อันนี้ อันนี้ดอกก็จะเยอะมาก ใช่ใช่ดอกคูณนั่นแหละ ฝักดอกคูณค่ะ แต่ต้นนู้นออกฝักเยอะค่ะทุกคน ต้นนู้นออกฝักเยอะมาก ลมพัดดีมากๆเลยค่ะ ทุกคน โอ้โห ปลิวสวัยเลย สวยมาก นี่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  ดูมันห้อยมานะคะ โอ้โห เสียงนกร้อง บรรยากาศดีค่ะ อื้อหือสวย เป็นพุ่มเป็นพวงเลย จะประมาณนี้เลยทุกคน นี่ สวยๆ งามแต้ๆเนอะ สวยมากทุกคน สวยจริงๆ เดี๋ยวพาไปดูสองต้นนู้นนะคะ เจมบอกว่ามีประมาณยี่สิบต้นนะคะทุกคนตอนนี้ไม่กี่ต้นมันออกดอกไม่กี่ต้นนะคะ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงออกดอกน้อยจังปีนี้อันนี้ต้นนี้สูงค่ะ อันนี้ต้นนี้สูงนะคะท้องฟ้าแจ่มใสเลยค่ะทุกคน ท้องฟ้าแจ่มใส ดอกเยอะกว่ารอบที่แล้วนะคะทุกคนธรรมดาฝั่งนู้นน่ะดอกคูณจะเยอะมาก แต่ทำไมปีนี้มีแค่ฝั่งนี้เอง งงมากเลย นี่เลยนะคะทุกคน ก็จะได้เห็นท้องฟ้ากันด้วยนะคะทุกคนค่ะ สูง ท้องฟ้าแจ่มใสเนาะ แจ่มใสแบบร้อนค่ะ <laughs> ร้อนสุดๆค่ะทุกคนร้อนมากๆร้อนมากๆเลย มีไม่กี่ต้นเนาะทุกคนเนาะ ไม่ใช่มีไม่กี่ต้นอะออกดอกไม่กี่ต้น มี ต้นน่ะมีเป็นยี่สิบค่ะแต่ออกดอกที่เยอะคือฝั่งนี้ประมาณสี่ต้น เดี๋ยวเอ็มพาไปดูรอบนู้นก่อนนะ พาไปดูรอบนู้นเนาะทุกคนเนาะ ไปค่ะเดินไปดูด้วยกันเลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายเนาะ ไอเราก็ยังไม่มีเวลามาออกกำลังกายเลย <laughs> เนี่ยค่ะ ดูสิ ฝั่งนี้ไม่มีดอกฝั่งนี้ดอกนิดเดียว ปีที่แล้วนะคะทุกคนฝั่งนี้ดอกเยอะมาก ปีที่แล้วฝั่งนี้ดอกเยอะมากถ้าใครดูคลิปเอ็มปีที่แล้วนะคะจะเห็นเลยค่ะว่าเยอะมาก เยอะมากๆปีที่แล้ว ปีนี้ฝั่งนี้แบบหลอมแหลมหลอมแหลมเลยน้อยมากทุกคน น้อยจริงๆอุตส่าห์แบบโอ้ เดินเข้ามาดู ยังไม่มีเวลามาออกกำลังกายเลยอ่ะ โอ้ เป็นไงคะทุกคนช่วงนี้อากาศร้อนกันเนาะ รักษาสุขภาพดูแลร่างกายกันด้วยนะอย่าให้ขาดน้ำกันนะคะทุกคน นี่แหละค่ะมันก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เราก็จะมาดูดอกคูณกันอีกเหมือนเดิมเนาะ ก็จะประมาณนี้เลย แต่เช้าเช้าบรรยากาศดีค่ะทุกคนเช้าเช้าอากาศดีเนาะ ดูต้นนี้แต่สูง ซูมซูมให้ทุกคนดู <laughs> ส่วนต้นนู้น ต้นนู้นมีแต่อะไรนะคะ มีแต่ฝักค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ มีแต่ฝัก มีต้นอยู่สองต้น สามต้น มีต้นอยู่สามต้นทุกคน แต่ฝักมันแบบเยอะมาก มีดอกต้นเดียวและอีกต้นนี้คือเป็นฝักหมดแล้ว โอ้เนาะ เป็นฝักหมดแล้ว เป็นฝักหมดแล้วค่ะทุกคน นี่ถ้าออกหมดน่าจะสวย เสียงร้องของนกค่ะทุกคน บรรยากาศดีเนาะ ก็จะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะคะทุกคน วันนั้นมาต้นนี้ยังออกดอกไม่เยอะ วันนี้ออกเยอะแล้วค่ะทุกคน ต้นนี้ออกเยอะแล้ว นี่ ยังไงคลิปนี้เอ็มก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอ็มด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะ ทุกๆคน ดอกคูณสวยๆนะคะ ช่วงหน้าร้อน ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามช่องของเอ็มนะคะ สวยจริงๆค่ะทุกคนนะ ท้องฟ้า ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆด้วยนะคะ ทุกๆคน ฝากเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ย สวยๆค่ะทุกคนค่ะ สวยๆสวยๆเนาะ ดอกคูณ ห้อยระยะเลย พวงนี้พวงนี้สวยค่ะทุกคน นี่ แต่ก็ต้องต้องต้องนั่นด้วยนะคะ ทุกคนช่วงนี้ระวังเรื่องการเรื่องไฟเนาะ ไฟมันจะไหม้เร็ว มันจะเกิดการไฟไหม้ได้เร็ว โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ลงแค่นี้ก่อนนะคะ ทุกๆคน ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีจ้า